จากโรงแรม ก็ดูเขียว สีเขียวเหนียวซับเนาะ แล้วก็จะมีแบบโซนด้านนอกค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มีโซนด้านนอกสำหรับใครที่อยากออกกำลังกาย แล้วก็โซนด้านใน
ไป
Your table, is that okay for you?
Yes.
Yeah?
โต๊ะนั่งรวมกัน
ใช่ รู้
ไม่ โอเคเหรอ
ก็ไม่เห็นเป็นไรไง ก็ตรงนั้นอ่ะ เขาก็นั่งเหมือนแบบนั่ง
Se ficar apertado o horário, eu não faço questão de folgar no final de semana. Eu posso colocar na sexta e no sábado.
Breakfast.
มี French toast.
กินเมนูเย็นแต่เช้าเลยดู อากาศหนาวนะ แต่ว่ากิน แต่เป็นน้ำแข็ง กินม็อกเทล อันนี้ passion fruit ชื่นใจ
Coconut sparkling.
จะกินน้ำมะพร้าว sparkling. เหมือนที่สเปนเลย น้ำมะพร้าว น้ำกะทินะ เธอก็ไปซื้ออันเชคมา ก็กะทิใส่สปาร์กลิ่งกับบักนาว
Sorry, breakfast sandwich. French toast. Enjoy it.
Breakfast French toast.
Eu fiz contato visual pra ele pedir.
อันนี้ของเธอ
Eu fiquei tipo assim.
อันนี้เป็นอาหารเช้านะคะ เป็นอาหารเช้าที่เป็นของหวานด้วย งงมาก แต่มันมีไข่ดาวด้วยนะของฉัน
Eu só acredito que não vai dar pra folgar os 3 dias. Folga você então sexta e sábado.
ก็ไข่ดาวไง Sunny egg.
Porque eu acho que domingo vai dar
แล้วก็เลยสั่ง ก็เป็นแบบว่า เออ กินเป็นของหวานได้ด้วยได้
Então, aí senão eu vou ficar só em três pra poder ser.
เอาตัวนี้ก็ได้ไหม บอกว่าพี่แป๊ด กูนึกว่าพี่แป๊ดแต่เยอะ โรยหน้าไม่ใช่ เซอร์ไพรส์อยู่นะ อร่อย น่าอร่อยอ่ะ กินอันนี้ก่อน แล้วอันนี้เป็นของหวานได้ไหม แย่งเขาแล้ว แต่ตัวนี้ก็เป็นโยเกิร์ตไง กินได้ คนละครึ่ง ก็เห็น
เอาไข่ออกมันแตก
เอาแต่ไข่ขาวก็ได้
Vai ligar logo, diz pra mim, você tá comendo,
อันนี้
Diz assim, ó, porque eu tenho uma única mesa e essa mesa é pra
เอาดูไข่อ่ะ ไม่ได้กินไข่หลายวันมาก
Vai dar pra colocar
ขอเกลือ เกลือ พริกไทย
Só, então eu vou arriscar pra ser assim.
Thank you. เอาไข่ดาวด้วย เอ้ย ไม่เอาก็ได้
Vamos ver como vai ser sábado.
เอาแค่ไข่ขาว
Se for, meu Deus, muito em cima do dia também, o tempo tiver
เอาแค่ไข่ขาวฝั่งนั้นก็พอ
E você folga o próximo final de semana, pode ser?
Sim, daí eu vou no próximo, eu já tô de férias.
จะกินแล้วนะ
Vou só organizar agora o horário.
หรือว่าเลือกร้าน
E a semana já tem,
นะ
ใช่
เอาแล้วค่อยถ่าย